Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์แล้วก็ยิน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะยินมากับรถเข้าใหม่ค่ะ มาพร้อมกับ body สีน้ำเงินนะคะ สวยเรียบหรูมากๆเลย แล้วคันนี้ก็เป็น C220d Avantgarde ค่ะ W206 ปี 2022 จด 23 เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 40,000 กับอีก 5,000 โลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษวันนี้ 1,869,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของออปชันด้านหน้าจะได้เป็นตัวชุดแต่ง Avantgarde ทั้งหมดเลยกระจังหน้าซี่ตรงแบบนี้ ไฟหน้า LED High Performance ล้อแม็กอลอยขนาด 19 นิ้วสวยมาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างพร้อมกับระบบ Blind Spot ค่ะ แล้วก็ประตูเนี่ยเป็นระบบ Keyless Go นะคะ เข้าออกแบบอัจฉริยะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ มาพร้อมกับเบาะ Artico เป็นเบาะสีดำซึ่งหัวหมอนดีไซน์มาใหญ่เลยสวยมากๆนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ Memory Seat ได้ถึง 3 ตำแหน่งเลย พวงมาลัย 3 ก้าน multifunction ที่พวงมาลัยจะเป็นระบบ touch screen นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบใหม่แล้ว เป็นเกียร์9 speed นะคะ พร้อมกับ Paddle Shift ด้วยค่ะ ในส่วนของจอเรือนไมล์นะคะ โอ้โห ขนาดใหญ่เลยค่ะ 12.3 นิ้ว แสดงผลแบบ Full Digital เลยค่ะ สามารถดูฟังก์ชันทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของจอกลางใหญ่กว่าอีกค่ะ 12.9 นิ้วเลยนะคะ เทียบเท่ากับจอ iPad เลยค่ะคุณลูกค้า เป็นระบบ touch screen ทั้งหมดเลย เชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay Android Auto นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Mercedes Me Connect ได้ค่ะ แอร์ก็ปรับแบบออโต้แบบ touch screen ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของโหมดการขับขี่ค่ะ คันนี้มีมาให้ถึง 4 โหมดเลยนะคะ ประกอบไปด้วยโหมด Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual Mode นั่นเองค่ะ สามารถเลือกขับขี่ได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟตกแต่งห้องโดยสาร Ambient Light ปรับเฉดได้ถึง 64 เฉดสีเลยค่ะ เรียกได้ว่าตกแต่งมาสวยงามมาก ๆ เลย คอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวเคลือบ Kevlar นะคะ พลาสติกใหม่มาก ๆ ทุกอย่างคือ perfect เลยค่ะ คันนี้เพราะว่าเลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 40,000 กับอีก 5,000 โลเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า น้อยมาก ๆ รถปี 22 ราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้ก็คือดีไซน์มาค่อนข้างที่จะกว้างเลย นั่งสบายแอร์นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลยค่ะคุณลูกค้า เป็นเจ้าของคันนี้ได้ในราคาเพียงแค่ 1,869,000 บาทเท่านั้น ราคาคุ้มค่ามาก ๆ เลยและไปไวอย่างแน่นอน ถูกใจแล้วรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED กล้องมองภาพขณะถอยจอดพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะมีให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายค่ะ ก็ได้ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไม่ใช้มือ Hand Free Access นั่นเอง ด้านในก็คือกว้างมากๆ เก็บสัมภาระได้เยอะ สามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แบบอิสระ 60-40 เลยนะคะ ดูโครงสร้างด้านหลังได้เลยค่ะ หัวน็อตไม่เคยขยับนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดเลย คันนี้คือสวย perfect มาก ๆ สามารถเช็คประวัติได้เลย คันนี้ประวัติสวยคุณภาพดีแน่นอนค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลล้วน4สูบเครื่อง 2,000 ซีซี 200 แรงม้าเลยทีเดียว และความที่เขาไมล์น้อยนะคะ เขามาพร้อมกับวารันตีซ่อมศูนย์หมดวันที่ 27 เดือน 2 ปี 2026 เลยค่ะ คันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ 0%ได้เลยค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 22,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจเนี่ยโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือว่าแอดไลน์ @ADD9999 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวัง